สื้อสีสูทของพวกพี่กับผมเนี่ยก็แทบไม่ค่อยต่างกันนะ
คล้ายๆกัน
กูขอเปิดเลยแล้วกันไอ้เหี้ย
ใจเย็นดิ มีอะไรจะสารภาพด้วย
สารภาพมา
แต่เสาร์ที่มันมาขโมยรถผมไป
เอ้า แล้วแต่มึงนะมึงจะคิดนะแต่ไม่ต้องเป็ดไม่ต้องเดี๋ยวพี่แก้แค้นให้พี่แก้แค้นให้
พี่ตำรวจปล่อยเถอะพี่ตำรวจ สาม อันนะอยู่กับพี่ตำรวจอ่ะ
เอา
ตำรวจยอมเถอะ
เฮียใครยิงกูอ่ะ
ตำรวจ ไม่เกี่ยว
จุ้งโทษจุ้งนู่นนู่นนู่น
แล้วกูเก็บยาแล้วมา
น่ารักมาก
ไม่เล่น
หมด
พอจบแล้วครับจบแล้วครับจบแล้วครับ
จะไปไหน
จบแล้วเฮ้ย ฟังหน่อยดิไหม
จะไปไหน
ปล้นอะไรได้บ้างอ่ะปล้นอะไรได้บ้าง
ให้หมดเลยโคยองโคอีอะไรเนี่ยให้หมดเลย ให้หมดอ่ะ เอาวะ วัวที่ไหนอ่ะ
ทีละคน
เอาไม่ลง
แล้วแต่ละ
เอา
ไม่ลง
ตำรวจเขาร้องทำไมอ่ะแก้วผมไม่ได้ชนคุณเลยคุณมาร้องผมชน คุณก็ถ้าผมชนคุณแจ้งเลยนะ อย่าร้องตำรวจนักเรียนตำรวจตะเกีย
อ๋อต้องมาชุบอะเดี๋ยวดูไปกับหมอ
ผมยังไม่ทำอะไรเลยครับ
อันนี้ต้องเสียของอีกวอกับตำรวจอะชุบหรือเปล่า
ก่อนนะ
อ่ะ
ไป
แล้วจะไปไหนต่อ
แน่พอครับ
สายเลยสายเลย
มีที่งัดรถปะ
ไอ้บอกหมอชุบโรงพยาบาลเลยนะตำรวจเนี่ย ไม่ต้องชุบนี่นะ
เห็นด้วยเห็นด้วยโรงพยาบาลโรงพยาบาล
บ้านครับกลับบ้านกลับบ้าน
ชอบพากูไปจังเลยโรงพยาบาลนี่
กลับโรงพยาบาลครับเอาตำรวจกลับโรงพยาบาลครับ
อ๋อรถขึ้นหน่อยครับ
เอากลับโรงพยาบาลให้หมดเลยครับ
เลข443
เอ้ยยาผม
กลับโรงพยาบาลนะชุบแทงเลยนะ
ประเด็นคือพี่เคนโดนจับแล้วดูโดนจับไปเลยนะฮีโดนจับแบบอ่วมเลยน่ะ
เยี่ย
ติกันอยู่ไหนไม่รู้ติกันอยู่ไหน
ไปแล้วไอ้ด็อปไปหมดแล้วไอ้ด็อป
อิ่มอื้อ
กัน
ชี้ไม่โดนจับตรงไหนยังไงมาวะได้ที่โดนจับเพราะอิ่มเลยนะตำรวจอะ
อะไรพี่
เอาไปแปรรูป
ไม่รู้ว่ามีอันนี้ด้วยเปล่า
เสีย
ไม่รู้ว่ามีของที่งัดบ้านด้วยหรือเปล่าพวกเพชรฟ้าเพชรอะไรพวกเนี้ยเศษ
ใครอ่ะใครโดนจับ
ไอ้ซันนี่
อันนี้ซันนี่เมื่อกี้พี่เคนโดนจับ SST 150กับที่แปรรูป65
หืออิ่มเลยน่ะ
หือ
หือ โดนได้ไงเนี่ย
ยาผมอ่ะ
ยังอยู่ในตู้อยู่ในตู้ยังขายไม่ได้ มันเลิกอุ้มพอดี
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วจะได้ไม่เสี่ยง
เราชัวร์เราชัวร์
เดี๋ยวผมไปหาคนเพิ่มก่อน
ได้ได้
อีซี่ไปเปล่า
บอสไปหาแถวไหน
ในเมือง
เอ็งว่าแถวไหนดีอ่ะคือตอนนี้คืออันนี้มาฟังแผนการก่อน
มาดีมาดีมา ขออุ้มกันอยู่หรือเปล่าแกทำไม
จะพยายามหาให้ครบ30สล็อต แต่เอาแค่30สล็อตก่อนนะ
ตอนนี้เท่าไหร่นะครับ
ประมาณ21 22 23 23สล็อต
23ยังไม่รวมกับตัวละครลับนะครับ
ก็คือสมมติสุดท้ายแล้วเราจะหาได้สัก30แล้วเดี๋ยวค่อยคนอีก10สล็อตเราค่อยไปตีหาเอา
ได้ครับอ๋อตามแผนไง
ขายรับเพชรฟ้า17,000
ตอนนี้อยากรีบเร่งให้ได้30แล้วก็อย่างน้อยคนที่จะได้มาอย่างน้อยต้องมีค้อนบวก5หรืออะไร หรือมีหลายๆอย่างของตัวเองติดมาเฮ้ยอะไรโอ้นี่อย่าโชว์ไม่เอาแล้วกัน
โคเคนไหมพี่เอาโคเคนไหม
อะโคเคนเหรอไม่เอาไม่เอาทำอะไรอ่ะมันดูได้เหรอหรือว่าไง
ไม่รู้อ่ะผมปล้นมาแล้วมันเก็บตู้ไม่ได้อ่ะ
แต่ขอดูไอ้ดิมันเป็นยังไงอ่ะ
งั้นผมมีรถ4อยู่อ่ะ
3 2 5 3 2 5 3 2 5
เก็บไม่ได้เลยโคเคน
มันไม่ทำอะไรมันซูดได้ปะซูดได้ปะอ้าวซูดไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอาไว้ขาย
เก็บไม่น่าปล้นเลย
มันเอาไว้ขายแต่มันขายยาก
เปล่า
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
น่าจะรู้
มาฟังแผนมาฟังแผน
ตะบอย
อยู่ข้างในเรเบลอ่ะตรงตัวแถวตัวมาฟังแผนแล้ว โอเค
จริงๆพี่ก็มีคนเล็งๆไว้อยู่นะ
คนไหนพี่
พวก DG เก่าอะไรเงี้ย เดี๋ยวพี่
เราเขาอยู่ไหมครับเดี๋ยวลอง
เดี๋ยวพี่ลองจีบก่อนเขาขอเวลาเขาขอเวลาก่อน
นี่อันนี้คือคนใหม่คนใหม่ ตาบอย
สวัสดีครับ
พี่เป็ดเลยพี่เป็ดเติมหมูดาวมาด้วยเหรอ
ใช่เติมหมูดาวมาด้วยนิดหน่อย
นี่สิครับสวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตาบอยไอ้เงินแดงจะเอาอยู่ปะเนี่ย
ในรู้จักแก๊งนี้เปล่าโตโต้
แล้วเอาแลกกับอีซี่เหมือนเดิม
โตโต้
โตโต้
ชุดเครื่องนอนโตโต้
อะไรอ่ะอ๋อโอ้โห เป็ดเจมินแก๊งตัวเอง
อ้าวไอเด็กเคี้ยนี่
เอา
<laughs>
เล่น
ครับยิม
อยู่ครับ
อ๋อก็เอาหาหน่อยครับ
เอาจริงๆไอ้เสื้อสีสูตรของพวกพี่กับผมเนี่ยก็แทบไม่ค่อยคล้ายกันนะ
คล้ายๆกัน
สัตว์กูขอเปิดเลยแล้วกันไอ้เหี้ย
ใจเย็นดิ
ไอ้เย้
บอยใจเย็นบอยใจเย็นนะ
ได้เหล็กเพิ่มมะ
กูแค่สีไม่ต่างกันฝากเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ
โอ้โห
ไปตะบอยเราทำอย่างอื่นต่อ
อ้าวเฮ้ยอย่าเพิ่งโยน
ไอ้เชี่ยนี่ใครตายเนี่ย
เอ้ยเยี่ยวแบ่งเหล็กให้ปกป้องหน่อยปกป้องไม่มีเหล็ก
ไม่มี
หลัง
มาเลยเธอ
ป้องสวัสดีครับ
รับส้นตีนแทนผมก็แล้วกัน
ไอ้บอย มึงอย่าพูดอย่างนั้นบอย
โอ้โหโยนภาระเลยนะครับเนี่ยคำพูด
เรารู้จักกันมานานนะ
ก็ขอให้โชคดี
นี่มันลุงประหยัดไปหยิบประยุทธ์นี่
ฝากด้วยครับ
มึงขอข่าวครั้งใหม่
พลทหาร
ฝากด้วยครับ เพราะว่าของคุณเหมือนกว่าครับ
ของคุณเหมือนกว่า
อันนี้เหมือนอันนี้คือเหมือนแบบเสาร์อาทิตย์ตรงกลางอกเลยเนี่ย
กูอุตส่าห์เติมแต่งดวงดาวจะเหมือน
ฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
โอ้ยตายแล้ว
อ๋อต่อให้คุณยกบทมาไว้ในสูตรก็เหมือนครับ
อะไรเคมีปัญหาอะไรกับพวกกูฮะ
ไปยัง
กูพูดอะไรยังเนี่ย
มึงมีปัญหาอะไรกูเห็นมึงยืนสุ่มอะไรกันเนี่ย
กูยืนเฉยๆกูก็
กูเห็นหน้ามึงก็มีปัญหาแล้วเนี่ยหน้ามึงเอาเรื่องจังเลยอ่ะ
เห็นหน้ามึงกูก็เริ่มหิวแล้วเนี่ย
เขารับข้อเสนอเราเขาบอก
ข้อเสนอเหรอวะ
เขาจะไป
เสาร์อาทิตย์
เขา
มันดูอะไรในลิสต์
ต่อจากเรา
คนละ
เขาจะตีกับเสาร์อาทิตย์ต่อเราอ่ะ
อันนี้ถือว่า
ไอ้เป็ด
ว่าไงว่าไงพี่ว่าไงพี่
ฝากด้วยนะกับเสาร์อาทิตย์อ่ะฝากด้วย
อะไรนะ
เหมือน
ลูกแก๊งบอกลูกแก๊งพี่บอกว่าตีกับเสาร์อาทิตย์ต่อให้เอง
ไม่กี่นาที
ไม่ฟันเตะหรือเปล่า
เอาไอ้เป็ด
มันเขาจะเอาไหมล่ะ
รักพี่อะ
เฮ้ย
เฮ้ย
แน่นอน
โทรหาพี่เล็กพี่เล็ก
ไม่ถ้าเขาเอาพี่ช่วยผมด้วยนะ
ดูไปถือว่า
เอ็กไปเอ็กไป
ว่าผมไปถือว่าผมรับข้อเสนอ
ถ้าพี่ไม่เอาไงเนิร์ก
การจะเป็นใหญ่ก็ต้อง solo player หรือเปล่า
อ้าวบางทีบางครั้งมันคือคำว่าแก๊งหรือคำว่าพวกพ้องมีไว้ทำไมอ่ะเขาเรียกว่าพลังมิตรภาพเว้ยใช่ไหมล่ะ
พี่ป้องอุ้มหน่อยพี่ป้องอุ้มหน่อยเวลาคุกเวลาคุกหมดเวลาคุกเวลาคุกเวลาคุก
แล้วอันนี้คือยังไงอ่ะนี่คือไงเนิร์กกับตาบอยจะไม่ไหวแล้วจะพักแล้วเหรอ
ยอก
ไอ้เป็ด
ว่าไง
ฟังไว้นะเว้ย
ฟังอยู่
คือ
ไม่เด้งไม่เด้งไม่เด้ง
ต้องอุ้มนะ
ด้วยความที่แบบว่ามึงกับกูมาจากที่เดียวกันมึงอาจจะไม่รู้ว่าตอนออกมาเนี่ยบางสิ่งบางอย่างมันต้องตัดออกไปนะ
หมายถึงอะไร
ใครเขาสรรหาคลิปอะไรนักหนาวะฮะ
กูก็คงไม่ช่วยมึงหรอก
TikTok กับพี่บอย
เดี๋ยวก่อนเรา
แนวเท่นะเว้ยพี่บอย
ได้หนึ่งช็อต TikTok
แล้วแต่ตาบอยผมมีอะไรจะสารภาพด้วย
สารภาพมา
ผมไม่แน่ใจว่าเสาร์อาทิตย์มันอุ้มพวกพี่อยู่หรือเปล่าแต่เสาร์อาทิตย์มันมาขโมยรถผมไป
อ้าว
อ้าว เฮ้ยเป็ดมันเกินไปไอ้เป็ดไอ้เหี้ย
ผมยอมไม่ได้
ไม่เป็ด
พี่
เป็นผมไม่ยอม
ไม่แต่มันขับรถชนผมเกือบตายอ่ะ
ฟังกู
ไอ้บอย
เออ
มันปล่อยให้แก๊งชนแก๊งไปก่อนเอามายุ่งทำไมอ่ะ
มึงฟังกูไอ้เป็ดมึงฟังกูแบบ แล้วแต่มึงนะมึงจะคิดนะแต่ก็แล้วแต่มึงอ่ะแต่ไอ้เหี้ยขโมยรถเป็นเรื่องใหญ่สำหรับกูบ้างเลยเว้ย
มันเรื่องใหญ่นะเว้ยสมมติ
คนรักรถอ่ะกูเป็นคนรักรถนะแต่ไม่ต้องเป็ดไม่ต้องเดี๋ยวพี่แก้แค้นให้พี่แก้แค้นให้มึงค่อยไปเปิดหลังจากพี่จบโอเคป่ะ
แต่เข้าโมแต่ไม่ต้อง
โอเคเป็ดขอบใจไว้น้องมึงเข้าใจ
พี่เป็ดผมขอบใจพี่มากเลยเว้ย
ขอบใจเว้ย ขอบใจมึงขอบใจมึงจริง
อะไร
พี่รถอยู่นี่เหรอ
ชาบลงมาพี่จากบัลลังก์จักรพรรดิ
ใช่
เขาอยู่มานานเกินไปแล้วเว้ย
แปลก
ใช่อยู่มานานเกินไปแล้ว
คิดว่าเขาจะครองสี่กลมไปได้อีกนานแค่ไหนวะ
จริง
ไอ้เป็ด
ถึงตอนนี้กูชนะเมื่อไหร่นะกูจะให้บอยไปเปลี่ยนสูตร
ไอ้เป็ดแล้วผมว่าไอ้เป็ดฟังพี่ไว้
ว่าไง
เดี๋ยวกูโทรไปแล้วกูขอพักก่อนแล้วให้เขาเล่นกับมึง
สวยละกู
บอกไปดิสลับเวรมาล่ะ
ตอบเช้าเย็นเหรอ
เดี๋ยวกูเล่นเองเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวกูจัดการ
ตอบเช้าเย็นพี่
เท่าไหร่หรอก
บอกเขาเวลาเช้าโอเคแต่เย็นเนี่ยของผมมาบอกเขาไปอย่างงี้
พี่เองก็ลำบาก
เมื่อกี้นี้ไอ้เชี่ยโฉแม่งล่อตีชิบหายเลย
แม่
ไอ้เชี่ยโฉเหรอ
ไอ้เชี่ยโฉแม่งล่อตี
เป็ด
ชีมันมีค่าเหี้ยอะไรบ้างมึงก็เอาไม่ไหว
หอมฉุยเลยที
เป็นไงเอซี่ไปผมคุยดีอะ
ไปเราวางแผนกันของเรา
โอเค
ไม่เอาแล้ว
พี่เป็ดยอมรับผมนะพี่เป็ด
ไม่เอาแล้ว
เฮ้ยใครต่อยกูอะ
เฮ้ยพี่เราได้ท่าวันตีนมาใหม่แล้วเว้ยพี่
เพื่อนหน่อยนะใครใกล้เด้งเข้า
ไหนอะ
ดึง30ให้สล็อตถึง30ใช่ไหมครับตอนนี้ประมาณ23
ตีไป
24 ตอนนี้24พี่24เพราะว่าเราได้มา2คนใช่ปะ
ตีไป24
อีกคนนึงดิของทางรจนาอีก1คนครับ
ก็24ก็ตีไป24
24
24
กับ21ไงอันนี้ได้มาเพิ่มมา
งั้นก็เหลืออีก6คน
ใช่
6คนเดี๋ยวผมมีเกณฑ์วัดโดยการมีบอสรจนาแล้วก็พี่เคจะอยู่ถึงกี่โมงครับ
ก็เรื่อยๆครับเรื่อย
ๆอ่ะเพราะพี่เค
วัดว่าเขาจะอยู่ถึงกี่โมง
เป็นเงาใช่ไหมครับผมมองว่าสำคัญที่ในการคัดคนด้วย
ได้
อะไรนะฮะ
ใช่ใช่แต่ส่วนรจนาเป็นตัวปลุกปั่น อยากรู้ว่าเขาจะรับแรงกดดัน
พูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกได้ปั่นหรอกเขาพูดไม่รู้เรื่องอยู่แล้วพี่
เจอได้นะมือกูอ่ะ
ทำไมได้หมดครับได้หมดเดิมพันได้แล้ว
ใส่ได้ทุกไซส์จริงๆวันนี้
ครับ
เอ้ยเอ็งพูดกับเด็กข้าอย่างเงี้ย10,000เลย
หมอพี่
ใส่ตรงนี้
oversize ไปด้วย10,000ด้วย
พี่เคลงฝั่งบ๊อบเปล่า
ตั้งแต่ตรงเนี้ย
กูฝั่งรจนาเลยได้ไหม
พี่ดูมันใส่กรอบ
ผมไม่พูดเยอะนะเด็กผมมีประวัติ31
พอดีว่าเราเพิ่งไปฝึกเชือกมาใช่ไหมพี่เราอยากแบบลองเชิงเชือก
มัดมือชกอ่ะ อย่างมัดมือชก
กล้าป่ะครับพอดีว่า
ตรงนี้เลยก็ได้มาเดี๋ยวลอง
เอ้าผมบอกว่าลองเชือกครับคุณใส่ก่อนแล้วว่า
ไม่ใช่
คือ
ไม่วัยรุ่นเขาไม่ตีเขาไม่ใช้หมัดเขาใช้มีด
เอ้าก็คุณเริ่มเข้าประเทศมานี่คุณมีมีดเลยเหรอครับ
มีเลยครับมีเลย
มันก็เริ่มจากอาวุธแรกก็คือหมัดหรือเปล่าครับ
มีดเดี๋ยวมันจบรีบมีดเดี๋ยวมันจบไป
มัน
ไม่ตอนไฟผมไม่ได้ใช้หมัดสู้ดิผมใช้มีดสู้ดิอาวุธ
อ๋อถ้าคว้ามีดไม่ติดมันก็ต้องหมัดก่อนนะครับ
ผมควักติดไง
คุณรู้จักการแก้ปัญหาครับแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ
ผมเข้าแบบไฟสอง
จะรอดูนะครับถึงวันนั้น
ทุกไฟที่ตี JK ผมก็ควักพี่ติดตลอดนะ
ใช่แล้วครับ
สักหน่อยไปละ
ตอนนี้เลยไหมล่ะยาไม่ต้องใช้อะยาไม่ต้องปั๊มไหมล่ะ
ไม่ถอดเกาะอันนี้
138นะ
ไม่เกาะพี่ก็ใส่ตัวหนึ่งไงเท่าเทียม
ไม่หนุกเลยนะพี่นะไม่หนุกเลยไม่
เด็กผมยังไม่มีเกาะอ่ะ
ใช่
ครับเดี๋ยวผมให้ของครับเดี๋ยวไม่
เด็กผมยัง
อะไรนะ
ยังอยู่เรียนอยู่ประถมอยู่อะเด็ก
อ๋อว่าอยู่ครับ
ประถมต้นนะครับ
ว่าอยู่ครับ
ประถมต้น
พอจะรับเลี้ยงหนูไหมคะ
ดูแลตัวเองเป็นไหมครับ
ต้องสักทีไหมนะ
เพราะพอดีว่าสวยค่ะให้ผู้ชายดูแลครับ
ใช่เหรอครับเนี่ย
ส่วนมากคนที่ไม่ได้ดูแลคือพวกที่ไม่ค่อยจะแบบเข้าตาเท่าไหร่ครับ
โอ้
โหพี่อีซี่เขาบอกพี่อ่ะ
อีซี่
อันนี้ผู้จัดการผมครับ
ฝากรายงานของหลายๆคนด้วยเดี๋ยวมาเดี๋ยวต้องไปเอาปูเด็ก
อ๋อได้
อะไรพี่ซี่เป็นผู้จัดการ
มาประชุม
ใช่พี่
ให้เขาทำอะไร
ทั้งรับไถ่ตังค์แล้วรับทั้งเปิดมวยคัดเชือกอ่ะ
พี่
ค่าเชือกยังไงพี่
น่าจะรับคนที่มันแบบคุยให้มันรู้เรื่องกว่านี้
เมื่อค่าเชือกไงพี่
มัดมือชกอ่ะ
มึงค้นหาดวงดาวเนี่ย
ก็คือ
เชิงเหรอ
มวยอะไรก็ได้ มวย แล้วแต่อีกฝ่ายจะพนันมา คือพี่เป็นคนวางเดิมพันไง
เป็นคนรับเงินเป็นคนวางเงินเดิมพัน
แล้วอย่างนี้ถ้าผมไปเดิมพันกับคุณ
ได้นะเว้ยเอ้ย
คุณรจนาครับเอาไหมครับตรงนี้เลย ปากฉลามใช้ยาปั๊มได้แค่2 อันพอ
ไม่ครับผมอยากเล่น เราไปฝึกอันนี้มานี่
ผู้จัดการโลกผู้จัดการโลกผู้จัดการโลก
กูคุยกับมึงสองคนนะเว้ย
ผู้จัดการโลก
กูได้ข่าวไอ้นี่แม่งตึงจัดว่ะกูว่า
ปากฉลามนี่ไม่ไหวแล้วครับหรือว่ายังไง
ไม่ใช่ไม่ไหวครับแต่แบบมันอ่อนเกินไปครับพอดีว่าหมัดเพิ่งไปฝึกหมัดพุ่งมาครับ
เอวไงวะ
ไอเจโชว์ไปที่สิทธิ์พี่โชว์ไป
อยากแบบอยากลองหมัดนะครับเบื่อปากหลามแล้วครับ
ผมไม่อยากไปเด็กกันดิ
โห ไอเจโชว์ไปดิ
พูดมาขนาดนี้ดูถูกเด็กกูมาสักยกเลย
แต่เรื่องผมเต็มเรื่องผมเต็ม2-3 วันผมก็ตายแล้วเนี่ย
ไม่มันใส่เกาะพวกนี้มันใส่เกาะพี่ไม่เห็น
ผมไม่มีเกาะครับเกรดยังแสนนึงอยู่เลย
คนไหน
เนี่ย
ไอเจไงเจ
ผมก็ไม่มีเกาะครับเมื่อกี้ใส่เกาะแบบร้านค้า
ป้าบุมต้าแหละ
เมื่อกี้เกาะร้านค้าครับ
พี่แมทพุ่งเลยไงแมทไม่พุ่งจัดเลยเหรอ
มาดิ
เปิดก่อน
มาดิเปิด2ด้วย เปิดผู้จัดการด้วยมาดิ
อย่าแบบมึงจำคำกูนะเว้ย